ดอกไม้สวยๆครับผม กับทุ่งนาข้าวที่เกาหลี กับวิวทัศน์สวยๆครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม ทุ่งนาสวยมากเลย นู่นนะ เขียวขจีเลย มา วันนี้บ่าวนิจะพามาดู หัตถกรรมตกปลาที่เกาหลีครับผม ครับ สวัสดีครับ มิตรรักแฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อน FC สุขุสุคน ผมบ่าวนิ นิชคุณ คนหาอยู่หากินครับผม โอ้ ทิวทัศน์สวย มากำเปิดน้ำ น้ำโคตรเยอะเลย คนหลายหลาย นี่ทีมงานเกาหลี หมายที่สองครับผม พี่น้องจำได้ปะเนาะ ใต้สะพาน นี่ตรงที่บ่าวนิไปตกกัน ใต้ร่มไม้ มุนมาหน้าแล้วปะทีนี้
물 많아. 태국말이야?
อู้ น้ำเต็มเลย เดี๋ยวเขาจะมาตกปลากาครับผม ตกปลากาหน่อย กับเกาหลีครับผมมื้อนี้ สิหมานก็บ่หมาน มาลุ้นกัน
저 찌낚시 하고 어떻게 하면 저기 없나?
โอ้ ได้หลายอยู่ตัวนี้ ทำไมไม่เปิดรถเรา
오, 야, 뒤에 인도인데 그, 저 버리던데. 인도는 사람 없는. 오.
หลุดอีกแล้ว โอ้ คนหลาย คนหลายหลายปีนี้ โอ้ย นี่มันคือ นวัตกรรมการตกปลาวันหยุด อู้ โอ้ โชว์ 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 โชว์
유튜브 찍는 거야? สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
여기 태국이에요.
อู้ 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 พูดนะ มีแต่ปลากาหน่อย โอ้ ตัวละ 2 นิ้ว เปิดรถนี่ล่ะ จะเอารถของลงมา ตรงน้ำไหล คลองน้ำอะไรเขา ไปแล้ว ไปแล้ว อู้ เอียงวะ ปลาไหลที่ปากกาหน่อย เป็นตันหน่อยเสือๆ มันมีปลาดุกว่าซั่นน้องนี่ เลยมาล่อน้ำเบิ่น แต่ไม่เห็นเลย ทางนี้ของแล้ว บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง โคตรหลายอีหลี มหกรรมคนตกปลา โอ้ย มึงนี่ มันเบ็ดมันดวงใหญ่ บ่าวนี่บ่ได้เปลี่ยน บ่าวนี่ไปตกปลานั่นมาบ่ได้เปลี่ยน มันเบ็ดดวงใหญ่ ปลามันขาบบ่ได้ <coughs> ถอยหาย มาแล้ว มาแล้ว ดูดิพี่น้อง มีแต่รุ่นนี้เลย <laughs> โอ้ยเนาะ ลุ่มสามตัว อุ้ย หลุดซ้ำ <laughs> โอ้ เอา เดี๋ยวเราไปหาล่าตัวใหญ่หม่องใหม่มีบ่ คนหลายคักพุ่น สรุปผลงานก่อน
밑에, 밑에 해봐.
โอ้ หลายอยู่ตัวนี้
줄 땡땡.
เสะเบิ่งดู
맞지?
เบ็ดสื่ออีซื้อ
줄 땡땡 표시 되자.
ตัวปากกา
여기 다 잡았는데 왜
แบต ปลาแบตบ่มีเลย
ติดไม้แล้ว
ไม่แล้ว ถอยหลุดเทื่อนึงเนาะ บ่คุ้มเลย บ่น่ามาเล่นนำเลย ตกปลาแบตอยู่ผู้เดียวอยู่พุ่นคะเนี่ย หมานกว่ากัน ถอยอุตส่าห์ไปงุ้มมา เหี่ยเรา เอาผลงานมาโชว์ดู งานมาโชว์ดู
หายแล้ว
มาเด้อผู้ใดอยากมาลงป่าน้องนี่คุณคนหลายครับ เตรียมเลยมหากรรมตกปลา วันปลา ดึงโยะๆมา
หมวกมันจะนอก
ปลาบ่อนหลายครับเนาะว่าปลาเข็งบ้านเฮาเนาะ ยำยำอยู่เต็มพุ่น หลายอีหลีปลาเข็ง ปลากาปลากาหนองนี้ เคยมาตกแล้ว ไม่หวาดไม่ไหว ต่างชาติได้มาหาตกปลากากัน
누워 있어? 누워 있어? 누워. 누워 낚시 있어? 누워 낚시 했어?
เอาขึ้นมาโชว์เถิด น้ำหลายใครเลยพี่น้อง บรรยากาศตกปลาดีดีตกน้าก็มี คนก็หลาย ปลาก็หลาย ก้อยเบานี่ขาดลงไปในน้ำหมดโอ้แต่เสียดาย อุตส่าห์นั่นไหม ทำไมไม่เอาลองเอานี่มันก็ได้นี่ ปลาไหนอาจจะกินได้นี่ เอาเหยื่อสตรอเบอรี่ก็ตกมันก็ได้เหรอแต่มีปลาไหนกิน บ่แน่เด้ คนเงึดก็ได้เด้ เดี๋ยวเราเอาสตรอเบอรี่ตกลงมือก่อน เด็กน้อยเขาก็มาตกปลา ลองมืออีกจังยกกัน ค่ำแล้วค่ำแล้วโอ้ จังไหนจักเตรียมอยู่ มันจะปลาหน่อย ก็เอาหูกันมึงกันนะ เอาขึ้นมาโชว์นะเปียง
กินติ
เปียกตะกัวของตะลุงน้ำนี่กินอย่างเดียวเถอะ อาปากร้อเลยติ
ไว้ ใส่เลยดิ
อู้น่ะ โอ้ย เหียจะสวดหนึ่งเนาะ ตึงแล้ว สายตึงแล้ว สายตึงแล้ว โอ้ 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 ของสายเอ็นกันอีกแล้ว อู้
오토바이식 커피?
อันนี้ อันโมโกโย
게토레이?
โอ้ มันกินแล้ว นี่ บอกแล้ว
โอ้
บอกมันกินแต่ลากสายมาพุ่น
เบิ่งตาเบิ่งกันนะ บอดบ่ <laughs> จำลิบ
เออ
มันกินตั้งนานแล้ว อ๋อ
สายปั๊บมันกินได้เลย
เดี๋ยว เอา เก็บแต้มไปเรื่อยๆ ไม่ธรรมดาเด้ แต่มีปลากินเลยสิ มีปลาไหนเด้อ ถอย นะ เห็นถอยป่ะพี่น้อง เอานี่เอาสตรอเบอรี่ป่า ฝุ่น โอ้ เบิ่ง โอ้ เบิ่งเนาะ ปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะ ปลามันห่าวอหย่างมัน มันเต็มฝั่ง มันห่าวน้ำไหม้เสร็จแล้ว น้ำ ฝนตกเมื่อคืนนี่
이렇게 잡아, 이렇게 던져, 그냥. 이렇게 잡아, 이렇게 던져.
ฝนตกเมื่อคืนมันห่าวน้ำไหม้
สวบได้ขึ้นดิ
เอาไหม ดึงขึ้นเลย
นั่น
นั่นน่ะ เอาไหม เอาเร็ว เอาเร็ว
두 마리 같이.
ได้เร็ว นั่นน่ะ อู้ ทื่นแฮงคักเกะ โอ้โห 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 มันดึงจนสายเอ็นตึง นั่นน่ะ
ถึงมุกรู้ เบิ่งเขาตื่นเนี่ย
โอ้ คนเนี่ยเนาะ ว่ามัน
또 음료수 마세요.
อันโมโกโย
게토레이.
<laughs> เป๊ปซี่ โคลา โคลา คอฟฟี่
콜라 없어, 커피 있어. 콜라, 콜라, 콜라. 50엔. 오, 거기 큰 거.
มีดอก
<laughs> งูนครึ่งกือ
와서. 이렇게, 이렇게. 잡아. 놔, 던져. 놓고 하지 말고. 사람 다쳐, 사람.
หูขาดเนี่ย
오. 바로, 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 바로.
เอา สายตึงแล้วนะ เอาเลย ตึงแล้ว เอาเลย โอ้ ตึงขนาดนี้แล้ว ของงาแล้วปะนี่ นั่นน่ะ นั่น ว่าแล้วตัว มันตึงคักแล้ว
หลุดแล้ว
โอ้ มันตึงจนว่าเนาะ
시끄러워 죽겠네, 이 종래기들.
ติดอยู่เด้มันนี่นะ
ติดแล้ว มันตึงจน
뒤로 끼워봐. 그럼 던져 연습해.
เป็นของงาแล้วเว้ย มหกรรมกีฬาก็บ่ปานเด้ คนเยอะจริงๆ คุณ โอ้ย
그럼 이거 와, 그렇게 하지 말고 여기 잡아. 줄 짧아, 줄 짧지?
เอาดึก ว่าดึกจังซี่ ห้ามดึกจังซี่ ว่าซั่นนี่
이리 놀아가.
เออ ส่ำนี้ก็ได้แล้ว บ่ต้องดึกแฮงดอก
그럼 이렇게. 여기 잡아. 이렇게. 사람 없어, 이렇게. 어? 이거 놔. 이렇게. 오케이?
โอเค
던져 하지 말고.
ถึงคือ
นี่หมานกับเจ้านี่แหละ
นั่น นั่น สายตึงอีกแล้ว สายตึงวัดเลย
สายตึงวัดเด้
นั่นน่ะ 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 มันตึงแล้ว มันดึงสายแล้ว ตึงแล้ว สายตึงแล้วนู่นน่ะ เออ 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 8 โลครึ่ง
야, 딴 사람 다 놀랜다,
ปาด หมาตัวใหญ่แท้ อู้ หมาตัวใหญ่มากเลย อย่ามาทางนี้เด้อ จับดีๆ เด้อแม่ใหญ่เอ้ย <laughs> อันตรายเด้ เดี๋ยวถ้ามีทอยดุ่มแสดงว่าปลาในนะ รอปลาในอย่างเดียวเด้อ ของฉันเหยื่อข้าวโพดนะ
유튜브 개 비싸.
โอ้ย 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 อันตรายแหละ
아니, 새끼래요.
โอ้โห โอ้โห ดึงไว้เด้อแม่ใหญ่ ดึงไว้เด้อ อ๋อ ลงปลามันก็ไปจ่วยๆ เลยนะ ปลาในเลย
그렇게 똑바로, 똑바로.
ปลาในเลย บรรยากาศมีส่ำนี้แหละพี่น้อง ถือว่ามาว่าน้ำขึ้นหลายครับคุณ น้ำขึ้นแล้วน้ำภูเขามันไหลลงมันเลยสกปรก โอ้ 8 โลครึ่ง <laughs> 10 กิโล
10 킬로. โอ้โห เร็วเร็ว
ตัวน้อยกินแล้วเด้นี่คุณเด่นนี่
เอาเลย ยังไม่ตึงเลย ให้มันตึงแบบว่าหั่น นั่น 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 โอ้ย ดึงว่าสั่น ว่ามันคันเบ็ดสิหัก
ตัวน้อยมันกินแล้ว
โอ้ มันดึงก็ดึงคักดึงแน่แต่ว่าเนาะ ดึงว่ามันตัวใหญ่โลด
물고기 구경하세요.
บัดน้ำนี่หน่อย บัดตอนเฮามาลอยอยู่หั่นมีแต่ตัวใหญ่เด้ 3-4 นิ้วพุ้นน่ะ เป็นนำเหยื่อหรือเปล่า ฮะ
와, 저 밑에 잡아. 어? 와서 던져할 때 밑에, 밑에.
จับ
거기 잡아.
อ๋อ ไหลมาแล้ว
그가면 진짜 왼쪽, 왼쪽, 왼쪽. 그가면 진짜.
ตึกๆ เลยเด้อ นั่นน่ะ
เอาไหม
โอ้ย เสียจังหวะคุณเดช
เอา เสียจังหวะยังบ่ได้ไปดึงนำไหม
ตัวน้อย
ไม่น้อยหรอก
ตัวน้อย แต่มันกินจังซี่ ตัวใหญ่มันจวดไปเด้เด้ ตัวน้อยมันกินระแวงเด้
กินระแวงมันขาบบ่ได้ ตะกี้คนย่างมันอยู่ข้างๆ นั่นได้ดิ ลงไปวีเบ็ดอยู่ข้างล่างได้เนาะ เพราะน้ำไหล เอา โชว์พี่โชว์น้องอีกด้วย
배터리 없는 거 아니에요?
ฮะ มี power bank อยู่
ปลายัง
ไม่รู้ ปลามันไหลกัน เออ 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 อู้ งาไม้ มีแต่งาไม้ ข้างล่างทั้งหินทั้งงาไม้นี่ น้ำป่าไหลมาจังซี่ บ่อนเต็มอยู่ ตะอ่อนซ้อน ปลาเยอะมาก โอ้ ครึ่งกือ
야, 와. 연습 많이 해. 바다가 사람 많이 있어. 똑바로 똑바로 안 돼 하면. 야, 이 새끼 뭐해, 이 새끼야.
เอาเลย
เอาไหม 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 สายตึงแล้ว สาย เออ อู้ น้ำบก น้ำบก น้ำบก
ตัวน้อยมันกินระแวงคือหยังนี่
남복 뭐야? 작은 거?
เอาบ่เอาติ โอ้ย ทอดแซ่บดิ
เป็นสันดีละ
มาตกเล่นติเด้อนี่ เพื่อความสนุกสนาน เอา ตัวน้อยเนาะ
와, 이 큰 거 막, 큰 거 막. 아, 배스.
บ่มีดอกแบสซื้อ
เนาะ มีอยู่ว่า 있어요? 배스.
여기 저수지 고기 큰 거 있어. 잉어, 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 이마.
เอามาโชว์ดูล่ะ
นี่ เอาแล้ว อันนี้ เอาแล้ว ตัวน้อยดิ ขาดสายบ่ตึงเลย เนี่ย
อู้ ใหญ่ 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 อู้ อู้ อู้
야, 시끄러워, 나.
<laughs> โอ้ หลายแล้วนี่ เต็มกะละมัง เออ เต็มตู้ถังแล้ว
นี่큰 거 있어.
เออ รุ่นนี้เอาอยู่นี่ พู้นน่ะ 10 กิโลนะ
10 กิโล
<laughs> เอา มา โอ้ เอา ลุ้นตัว ลุ้นตัว
ตัวน้อยกินและติ
อู้ เอา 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 เอา
โอ้ เบบี้
<laughs> เอา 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 เดี๋ยวขออนุญาตรอเป็นหมู่เพิ่นก่อนครับผม ได้หลายแล้ว ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย พระอาทิตย์ตกดินแล้ว 1 ทุ่มแล้ว 1 ทุ่มที่เกาหลีก็ประมาณนี้ พระอาทิตย์ตกดินพอดี 1 ทุ่ม หมาน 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 โอ้ มาดูรอบนี้เต็มถังเลย พูดอะ อันนี้ของฉันได้เมื่อกี้นี่ หลาย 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 ว่าได้อยู่ได้กินอยู่ จะมีแต่ปลาชนิดเดียวเลย ของฉันไปตกก็ได้ปลาชนิดเดียวเหมือนกัน หลายเติบอยู่นี่ ประมาณ 2 กิโล ไปแล้ว ไปแล้ว เอา จวดเลย จวดเลย จวดเลยครับผม เอา ดึงจวดไป เอา เอา มันเหี่ยวใส่ล้อรถเจ้าของสิ จวดเลยมันเห็นไหม โอ้ เอา บรรยากาศก็มีส่ำนี้แหละครับผม ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ขออนุญาตกลับบ้านก่อนเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ